คราวนี้นะคะก็อยู่กับน้องเรานะคะ น้องเราเป็นลูกครึ่ง ชื่อมัน น้องมันชื่อว่าจัสมินนะคะ วันนี้น้องมาบ้านสองคนนะ น้องไอคนนี้มันเป็นลูกครึ่ง อังกฤษไทยแล้วก็ เขมรนะคะ เฮ้ยอาจจะเห็นลางๆเป็นผมเรานะคะเนี่ย ผมมันยุ่ง ตอนนี้10 โมงเท่าไหร่ แบบหนึ่งว้ายใหญ่ นี่นะ คือแบบ10 โมงกว่าแล้วยังไม่อาบน้ำกันทั้งบ้านเลยนะ โอเค น้องเล่นนก ไม่เห็นกาฟิวปะ กาฟิว กะน้อง คืออันนี้เป็นน้องไม่แท้นะ น้องไม่แท้มี9 คน อยู่ที่ต่างจังหวัดบุรีรัมย์หมดเลย ดูหน้าหน่อย เมื่อก่อนน่ารักมาก เขี่ยมันทำไมนะ
เดี๋ยวผู้วนไอติมไม่มีใคร กินสักคน
จ้างให้ก็ไม่เห็นหน้าเราฮะ
แล้วก็กินสองตัวของเรากันไหม กินช็อกโกแลตแล้วกินสี
ได้ค่ะ อมจริงเลยเหรอ อร่อยไหมอร่อยจัง
อาซีดาบ๊ายบาย
อ่ะหมดแล้ว